สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองแอร์กันนะครับ แบตเตอรี่ สองร้อยแปดสิบ แอมป์ อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ จะลองดูว่าจะสามารถเปิดแอร์ได้กี่ชั่วโมง ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกา อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศา วันนี้อากาศดีครับ แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เปิดแอร์เราจะต้องเปิดท้ายรถนะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้กันแอร์ออก ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ใช้แบตเตอรี่นะครับ ในการเปิดแอร์ ถ้ากังวลว่ากลัวอันตราย เราก็เปิดท้ายไว้สักครึ่งหนึ่งครับ เอาตัวนี้มาเกี่ยว ดึงมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ล็อกรถครับ ก็จะปลอดภัยระดับหนึ่ง แต่ว่าเวลาเราไปพักก็ สมมติว่าไปพักตามอุทยานก็ไม่ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวรอติดตามครับว่าแบต สองร้อยแปดสิบ แอมป์ อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ จะ run แอร์ได้หรือเปล่า ตอนนี้ผ่านไปชั่วโมงครึ่งครับ อุณหภูมิลดลงเหลือ ยี่สิบเอ็ด องศา แล้วก็ตั้งอุณหภูมิตรงรีโมทไว้ที่ ยี่สิบสาม องศา แอร์ทำงานเย็นปกติครับ แบตเตอรี่ตอนนี้ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ แต่ว่าข้อมูลอาจจะไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวถ้าตอนนี้มันยัง สิบสามจุดสาม โวลต์ ถ้าลดลง มันอาจจะลดลงเร็ว ช่วงนี้ยังอาจจะยังลดลงไม่ไม่เร็ว เห็นเขาว่าถ้าช่วงต่ำกว่า สิบ สิบสาม แล้วมันจะลดลงเร็ว ความเย็นพอใจมากครับตอนนี้ เสียง คอยร้อนทำงาน แทบจะไม่ได้ยินเลยครับ คอยร้อนอยู่ด้านหลังตรงนี้ ถ้าอย่างนี้ได้สักสิบชั่วโมงก็ผมถือว่าผ่าน รอลุ้นครับว่า จะได้สักกี่ชั่วโมง คืนนี้ก็ คงนอนในรถ เผื่อ อินเวอร์เตอร์ ตัดการทำงานจะได้รู้จะต้องนอนทดสอบดู ครับตอนนี้เป็นเวลาสามชั่วโมงเต็ม ยังทำงานปกติ เปอร์เซ็นต์แบตยังไม่ลด ไฟยัง สิบสามจุดสาม โวลต์เหมือนเดิม อุณหภูมิภายใน ยี่สิบสอง องศาครับ ตำแหน่งวางอุณหภูมิ ไม่ได้วางต่อหน้า คอมแอร์นะครับ วางห่างกันพอสมควร รอดูครับ จะได้กี่ชั่วโมง ครับ ตอนนี้เป็นเวลา สี่ชั่วโมงเต็มครับ เปิดตอนบ่ายสาม ตอนนี้ สิบเก้านาฬิกา อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบ องศา รีโมทตั้งไว้ ยี่สิบห้า องศาครับ ตัวเลขในนี้ก็ ยังไม่ลด ตรงนี้จะเป็นแหละ แบตเตอรี่ครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาที อุณหภูมิภายในยัง ยี่สิบเอ็ด องศาอยู่ครับ ตอนนี้ก็ รวมเวลาทั้งหมดก็ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ห้าชั่วโมงครึ่งครับ แอร์ยังทำงานปกติ รอลุ้นถึงเช้าครับ ยัง สิบสามจุดสาม อยู่ครับ วันนี้ก็มานอนในรถครับ แล้วก็ดูผลงานตัวเองไปด้วย กับโปรเจคเตอร์ ห้าสิบ นิ้ว นี่ครับ แอร์ยังทำงานครับ เสียง คอยร้อน เงียบครับ เสียงคอยเย็นดังกว่า เสียงพัดลมโปรเจคเตอร์ ก็ดังกว่า โปรเจคเตอร์คนสอบถามมาเยอะนะครับว่ารุ่นอะไร เป็นเสี่ยวมี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ ราคา หมื่นสองถึงหมื่นสี่ครับ เราติดตามต่อครับ ว่าจะนอนยังนอนไม่หลับครับ ตอนนี้ห้าทุ่มสามสิบเอ็ดนาที ยังทำงานปกติ เดี๋ยวต่อไปจะตั้งนาฬิกาปลุกเป็น ตีสามนะครับ จะครบสิบสองชั่วโมงพอดี ยังอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ โวลต์ เหมือนเดิม ตีสามครับ เจอกันอีกที ครับผม ตอนนี้เป็นเวลา ตีสามครับ ครบ สิบสอง ชั่วโมง แอร์ก็อยากทำงานดีครับ สิบสอง สิบสามจุดสาม โวลต์เท่าเดิม เดี๋ยวต่อไปก็คงลดลงแล้วครับ อ่า รอติดตามอีกที หกโมงเช้านะครับ ครับ ตอนนี้ระยะเวลา สิบสี่ ชั่วโมงครึ่ง แอร์ยังทำงานปกติครับ อุณหภูมิลดลงมาเหลือ สิบเก้า องศา แต่เอาไว้ที่ หน้าคอมแอร์นะครับ เดี๋ยวย้ายตำแหน่ง แบตเตอรี่ ตอนนี้ ยังเท่าเดิม เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปด ครับ ต่อไปก็คงลดลงเรื่อยๆ เร็วๆ ครับ รอลุ้นครับว่าจะได้กี่ชั่วโมง ผมคาดหวังว่าจะได้ สิบสอง ชั่วโมง ตอนนี้ไปแล้ว สิบสี่ ชั่วโมงครึ่ง น่าจะได้ทะลุ สิบห้า ชั่วโมง รอลุ้นนะครับว่าจะได้สูงสุดนี่กี่ชั่วโมง ตอนนี้เวลาล่วงไป สิบแปด ชั่วโมงแล้วครับ พัดลมก็ยังทำงาน ความเย็นก็ยังปกติ แบตเตอรี่ สิบสาม โวลต์ครับ สิบสาม สิบสาม โวลต์ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วครับ ส่องมาในตัวรถ ยกรถขึ้นด้วยนะครับ เวลานอนจะได้ไม่โยก ฐานจะแน่น แล้วก็ทำให้ด้านหน้าสูงกว่าท้าย น้ำยาแอร์จะได้ไหลลงครับ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ครับ สามพัน วัตต์ เพียวไซเวฟ สายครับ เทียบกับนิ้วก้อย สายเส้นใหญ่ครับ ตอนนี้ ยี่สิบ ชั่วโมงครึ่งครับ พัดลมจะทำไปตัดไปนะครับ ตั้งแต่บ่ายสามโมง เมื่อวานนี้ ตอนนี้ ห้าโมงครึ่ง แบตเตอรี่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบสาม โวลต์พอดี ข้างล่าง สิบสามจุดสอง ข้างบน สิบสาม ความเย็นยังคงที่ครับ อุณหภูมิภายใน ยี่สิบสอง องศา อาจจะได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ รอลุ้น ตอนนี้ ยี่สิบสอง ชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาทีนะครับ เอารถมาจอดตากแดด เพื่อเพิ่มอุณหภูมิภายนอก อุณหภูมิภายใน ยี่สิบสอง องศา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสาม โวลต์ ด้านล่าง สิบสามจุดสอง โวลต์ ครับผมมาสรุปกันนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบตยังไม่หมดครับ แต่ก็จะหยุดการทดสอบเพียงแค่นี้ ยัง ยี่สิบ ยัง สิบสองจุดเก้า ข้างบนยัง สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความเย็นภายใน เอ่อ ยี่สิบ องศาครับ รีโมทปรับเป็น ยี่สิบสาม องศาครับ เพราะว่าจอดตากแดดก็เลย ปรับเพิ่ม ความเย็นยังทำงานปกติ สรุปนะครับ แบต สองร้อยแปดสิบ แอมป์ อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ Suoer เปิดใช้งาน แอร์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มครับผม ขอบคุณครับ